สวัสดีครับ วันนี้ผมมีลูกกิโลจีนเบอร์สองนะครับ มานำเสนอนะครับตัวนี้ สนใจสั่งซื้อตามเบอร์นี้เลยนะครับ แล้วก็ add ไอ ดี ตามเบอร์นี้เลยนะครับ ส่วนลูกก็จะประมาณนี้นะครับ หัวก็ค่อนข้างโอเคนะครับในระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่นะครับถุงหนึ่งนะครับ ครึ่งโลนะครับ ตัวนี้ ก็ประมาณห้าร้อยนัดนะครับ เก็บปลายทางตัวนี้ ถุงละสามร้อยบาทนะครับ ค่าส่งหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถ้าเก็บปลายทางก็จะเป็นยอดสี่ร้อยบาทนะครับ ตัวนี้ ถ้าโอนก็ค่าส่งห้าสิบก็จะเป็นยอดสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สั่งกี่ถุงค่าส่งเท่าเดิมนะครับ ถ้าสมมุติสั่งสองถุงก็เก็บปลายทางก็เจ็ดร้อยนะครับ ถ้าโอนก็หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เรามาดูน้ำหนักนะครับ น้ำหนักต่อลูกนะครับ อันนี้ผมจะสุ่มเลยนะครับ อ่า ตัวนี้ น้ำหนักอยู่ที่ สิบสี่จุดสอง นะครับ สิบสี่จุดสอง สิบสี่ นี่มันโดนพัดลมหน่อย แป๊บหนึ่งครับ เอาใหม่นะครับโอ้ น้ำหนักก็ค่อนข้างจะเอาการอยู่นะครับ ตัวนี้ สิบเจ็ด นะครับ จุดหก นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวดูลูกต่อไปนะครับ ตัวนี้ สิบห้าจุดแปด นะครับ ลูกกิโลก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ น้ำหนักของแต่ละลูกนะครับ อาจจะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ข้อมันจะเป็นข้อเสียของลูกกิโลนะครับ สิบห้าจุดหก นะครับ สิบห้าจุดแปด นะครับ ก็อยู่ประมาณ สิบห้า นะครับ อันจะมีลูกที่หัวโตหน่อยก็จะหนัก สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ อ่า ถ้าหัวลงเล็กลงมาหน่อยก็จะประมาณอยู่ที่ สิบห้า นะครับ ก็ถ้าหัวโตก็จะประมาณ สิบเจ็ด มันจะมี สิบเจ็ด สิบห้า สิบเจ็ด สิบห้า จะอยู่ประมาณเนี้ยครับ อ่า ตัวนี้ประมาณ สิบห้า ก็เดี๋ยวผมจะเอาหัวให้ดูนะครับ ระหว่าง สิบเจ็ด กับ สิบห้า ตัวนี้ถ้าหัว สิบห้า นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สิบห้า ถ้าหัว สิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งครับ ตัวนี้ก็น่าจะ สิบห้า นะครับ ถ้าหัว สิบห้า ก็จะอยู่ประมาณนี้ น่าจะ สิบห้า อ่า ใช่ครับ สิบห้า อ่า เดี๋ยวผมหาหัว สิบเจ็ด ให้ดูนะครับ ตัวนี้น่าจะ สิบหก หรือ สิบเจ็ด นะครับ น่าจะ สิบหก อ่า ตัวนี้ครับน่าจะสิบเจ็ดนะครับ หัวใหญ่ เดี๋ยวดูนะครับ สิบหกจุดหกนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ถ้าซื้อไปแล้วนะครับ ก็ลองดูลองคัดคัดหัวนะครับ ถ้าเอาหัวเท่าๆกันนะครับ ตัวนี้น่าจะสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวลองชั่งให้ดูครับ ไม่สิบเจ็ดก็สิบหกแล้วครับ ตัวนี้ อ้าวสิบสี่ซะงั้น ตัวนี้สิบสี่จุดแปดนะครับ อยู่ประมาณสิบห้า ลองอ่าถ้าสั่งไปแล้วนะครับ ลองคัดหัวนะครับ คัดหัวลูกที่เท่าๆกันนะครับ ตัวนี้น่าจะสิบเจ็ดนะครับ หัวใหญ่ สิบหกนะครับ ลองอ่าคัดหัวลูกนะครับ ที่เท่าๆกันนะครับ แล้วยิงดูนะครับ กลุ่มมันจะได้ไม่กระโดดนะครับ แต่ว่าถ้าบางทีถ้าเราอ่าเอาจิบยิงเลยอย่างเงี้ยไม่คัดหัวอาจจะ เล็กบ้างใหญ่บ้างเงี้ยครับ กลุ่มอาจจะ ซ้ายบ้างขวาบ้างขึ้นบนบ้างลงล่างบ้างนะครับ กลุ่มอาจจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ลองคัดเลือกหัวที่เท่ากัน คิดว่าน้ำหนักลูกจะเท่าๆกันนะครับ เราลองยิงดูนะครับ ก็ถ้าลองคัดลูกยิงจริงๆ มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ระยะ ยี่สิบห้า เมตร สามสิบ เมตร ประมาณนี้นะครับ สำหรับ ลูกตัวนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เป็นอีกทางเลือกนะครับ ราคาก็ พอจับต้องได้นะครับ ยิงไม่ต้องคิดมากนะครับ ลูกถูกยิงไปเลยนะครับ ตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ สนใจนะครับ ตามเบอร์นี้เลยนะครับ ไอ ไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ